สวัสดีตอนบ่ายนักศึกษาเรามาเจอกันอีกรอบหนึ่งนะคะเราก็แบ่งทั้งเช้าและบ่ายบ่ายนี้เราก็เรียนไม่มากนักเพื่อว่าเราจะได้เข้าสู่แลบสักส่วนหนึ่งไฟลัมนี้เราแบ่งเป็น2ครั้งเพราะว่ามันเยอะ นะคะก็จะได้เข้าใจกันได้ท่วนทีมีปัญหาอะไรจะได้มา สอบถามกันได้นะคะกลับไปดู ตอนนี้เรามาต่อไปเลยค่ะบ่ายนี้เราเรียนต่อพวก Cypris คือพวก ostracod รู้จักนะคะ อันนี้เราเรียกว่า Cypris เป็นพวก ostracod นักศึกษาจะเห็นตาไหมคะ เนี่ยมันจะคล้ายหอยกาบคู่เลยหอยสองฝานะแล้วก็จะมีระยางยืดออกมาหน้าตาแบบนี้แต่ว่าตัวเขาจะเล็ก นะ มันจะอยู่ได้ทั้งน้ำจืดและน้ำเค็ม ostracod เนี่ยค่ะ ในกลุ่มนี้แต่ว่า genus Cypris ตอนนี้นักศึกษาไอ้ตัวเมื่อกี้ที่นักศึกษาเห็นเนี่ยหน้าตาอย่างเงี้ยมันเป็นตัวอ่อนของเพรียงหน้าตาคล้ายอย่างเงี้ยเราเลยเรียกว่า Cypris larva หรือบางคนเรียก Cypris larva เป็นตัวอ่อนของเพรียง อันนั้นคือเป็น larva แต่ในที่นี้คือ genus ของเขาคนละตัวกันนะคะเข้าใจไหมเพียงแต่ว่าหน้าตามันเหมือนกันเขาก็เลยยืมไอ้ตัวเนี้ย Cypris larva ไปเป็นตัวอ่อนของเพรียงเพราะตัวอ่อนของเพรียงหน้าตาแบบนี้ แต่อันนี้ตัวเขาเองเลยค่ะคือเป็น ostracod genus Cypris พวกนี้เราอาจจะเรียก common name ว่า ostracod หรือเราจะเรียกว่า seed shrimp ก็ได้เพราะมันมองแล้วเหมือนเมล็ดอะไรสักหน่อยหนึ่งอะค่ะ นะแล้วก็ mussel shrimp ก็ได้เพราะคล้ายกับว่าเป็นหอยกุ้งเป็นแบบหอยกับกุ้ง <laughs> รวมกันอะไรตรงนั้นนะ mussel shrimp shrimp นี่มี R ด้วยนะบางคนก็จะลืมเขียนตัว R ก็จะผิดคำแปลไป ตัวมันเนี่ยไม่ได้แบ่งเป็นป้องนะคะแล้วมันก็จะแบนข้าง lateral compress ตัวหุ้มอยู่ภายในหอยภายในเปลือกสองฝา bivalve carapace แต่ว่าไม่ใช่หอยสองฝานะคะ ด้านหน้าก็จะมีตาอยู่หนึ่งตาเรียก median eye median eye ไม่ได้เป็น compound eye ระยาง appendage มี7คู่ นะมี7คู่นะคะมี antennule คือนักศึกษาจำพวกนี้เลยชื่อมันจะคล้ายๆกันอย่างนี้เป็น antennule antenna อันนี้ก็เป็น mandible แล้วเป็น first maxilla second maxilla อันนี้คือ maxillule แล้วก็ maxilla แล้วแต่เรียกกันนะคะ เนี่ย antennule บางทีก็เรียก first antenna second antenna หลายอย่าง แล้วก็นอกจากนี้ต่อไปก็มีระยางอก thoracic appendage นะคะ หลายๆคู่ก็ appendages นี่สองคู่ เราไม่ต้องท่องจำเราดูไปเรื่อยเดี๋ยวเราก็จำได้เองว่ามันมีอะไรมั่ง สำหรับ antennule antenna เนี่ยจะเป็น biramous คือก็มี2แฉก คือมีถ้าเป็น แฉกเดียว uniramous คือแฉกเดียวนี่ก็2แฉก มี branch ออกมานะคะ biramous uniramous คือ1แฉกไม่ได้แฉก2แฉกอันนี้2แฉก ขนาดใหญ่ช่วยในการว่ายน้ำเหมือนตะกี้ที่เราเห็นนะคะ ท้องก็ไม่มีระยางตอนปลายสุดก็จะมี caudal style style คือมีเส้นอะไรออกมาเล็กๆคู่หนึ่งสืบพันธุ์แบบ parthenogenesis เพราะนักศึกษาจะเห็นว่าสัตว์ตัวน้อยๆทั้งหลายเนี่ยสืบพันธุ์แบบ parthenogenesis ผลพวงที่ได้คืออะไรคะตัวอ่อน parthenogenetic females นะ females แหล่งอาศัยของเขาเขาก็เป็น crustacean ที่มีคล้ายลักษณะคล้ายหอยสองฝาว่ายน้ำยื่น antennule ออกมานะคะ ที่เห็นชัดๆอาจจะมี antenna อะไร พวกส่วน caudal rami ถ้าหนึ่งเส้นที่หางก็เรียกว่า caudal ramus copepod อะไรกลุ่มนี้คล้ายๆกันหมดเลยลักษณะคล้ายๆกัน นะออกมานอกเปลือกอย่างที่เราเห็นเนี่ยค่ะแล้วก็ว่ายน้ำได้ ถ้าในน้ำจืดเนี่ยเขาจะอยู่ในที่น้ำนิ่ง stagnant pond pond ก็แปลว่าบ่อที่น้ำนิ่ง บ่อน้ำนิ่งน้ำจืดแล้วนี่อยู่กับสาหร่ายเกาะอยู่ พวก ostracod นี่จะเป็นสัตว์ดุร้าย กินสัตว์อื่นได้ถึงแม้จะตัวเล็กๆเนี่ยค่ะแต่แข็งแรงว่ายน้ำไวปุ๊บปุ๊บปั๊บเลยนะ และคานพรางตัวเขานะพรางตาศัตรูเขาจะออกสีเขียวๆเห็นนะสาหร่ายเขียวมันก็เขียวตามเนี่ยอย่างเงี้ย อันนี้พวก Eucypris อันนั้นตะกี้ Cypris เติม EU เข้าไปแล้วแต่ชนิดอันนี้ median eye มีตาอยู่ อันนี้ก็เหมือนกันลักษณะคล้ายๆกันเราไม่กล่าวแล้วนะคะเราจะปล่อยผ่านไปเลย อันนี้ก็พบตามบ่อตามสระเช่นเดียวกัน พวก ostracod นี่เขาจะเป็น dioecious มีเพศผู้มีเพศเมีย อันนี้มาถึง Lepas บ้างพวกเพรียงเราอาจจะว่าเพรียงห่านเพราะว่ามันคอเหมือนห่าน นะคะ มันห่านมีคอมีตรงนี้มีซอกอยู่ด้วย ทางใต้เราเรียกว่า อะไรคะ รู้จักไหม เขาเรียกว่าหอยราก อาจารย์ถามว่าทำไมหอยรากว่ามันเหมือนมีราก มีไอเนี่ยมี stalk เนี่ยค่ะมีก้านเนี่ยอันนี้นักศึกษาเนี่ยเป็น cirri C I R R I cir C I R cir R I รายมีกี่คู่เนี่ย1 2 3 4 5 6 7อันนี้มี8คู่เขาบอกธรรมดาเนี่ยมันจะมี6คู่ แต่อันนี้ในตะกี้นี่เรานับได้8ใช่ไหมคะ1 2 3 4 5 6 7 8คู่ อาจจะเป็น9ด้วยซ้ำ9คู่ ตรงนี้อีกหน่อยหนึ่งห้อยมาเนี่ย นั้นไม่ซีเรียสว่ากี่คู่แต่ว่าเยอะ นั่นเรียก cirri cirri C I ตรงนี้ค่ะ C I R R I ถ้าหนึ่งเส้นก็ cirrus ก็ U S I เปลี่ยนเป็น U S แทน นะคะอันนี้ก็ แล้วก็พวกนี้ก็เป็นอะไรคะเป็นกระเทยนะคะเป็นกระเทย ในนี้จะเห็นว่ามีทั้ง ovary มีทั้ง เป็นทั้งตัวเมียตัวผู้ตรงนี้เป็นส่วนของ ovary ตรงนี้เป็น penis ของตัวผู้ เขาจะเป็น hermaphrodite แล้วข้อนี้อย่างนี้ถือว่ามีชีวิตหากินเขาจะยื่นโซแลออกมาพับแล้วเดี๋ยวก็เก็บปุ๊บแล้วเดี๋ยวก็โผล่ขึ้นมาเดี๋ยวก็เก็บ เวลาเราจะดูว่าพวกนี้มีชีวิตหรือไม่เราก็ดูว่าเขาฝาปิดหรือเปล่าถ้าฝาปิดแปลว่าตัวอยู่ข้างใน สะอาดสะอ้านเรียบร้อยใช่นะ แล้วก็พอจะหากินเพราะว่ามันจำเป็นต้องเอาตัวรอดเขาอยู่ตามบริเวณน้ำขึ้นน้ำลงอะไรก็แล้วแต่เนี่ยพอน้ำมาเขาก็ออกมาหากินทำไมเขาก็ปิดเงียบ แล้วก็พวกเพรียงหินเหมือนกันเพียงภูเขาพวกนี้ก็เช่นเดียวกันถ้าหากว่ามีฝาปิดก็ปิดเงียบมีชีวิตถ้าฝาเปิดเห็นแต่รูเปล่าๆก็ซากตายแล้ว นะคะพวกนี้ตายลงเยอะๆเก็บมาก็มาเป็น ดินเป็นทรายอะไรเหมือนพวกปะการังก็เป็นทรายปะการังเราเรียก coralline sand อะไรแบบนี้ก็ช่วยเพิ่มปริมาณ sand ได้ อันนี้เขาก็ หอยรากนี่เคยถามเขาบอกว่าก็รับทานอยู่นะก็ทานไอ้รากมันทานไอ้ส่วนของ stalk ตรงนี้ นะเราเรียกว่า centipede ก็ได้ เพรียงห่านบางคนก็เรียกเพรียงคอห่านแต่อาจารย์มีความรู้สึกว่าเพราะว่าคอมันยาวถึงเรียกห่านห่านก็คือคอยาวนะ goose barnacle บางคนก็เรียก gooseneck barnacle BAR นักศึกษา BAR แล้วก็ NA เวลา พวกนี้ต้องเขียนไปพูดไป นะทางใต้นิยมรับทานเพราะอาจารย์ไปแล้วอาจารย์ก็สัมภาษณ์เขาบอกเขาเรียกหอยราก เนื่องจากว่ามีประกบกันคล้ายหอยแล้วมีก้านยึดคล้ายกับรากไม้ ทานไหนทานก็จะสอบถามชาวบ้านไปถึงที่แล้วจะดีที่สุดนะ ส่วนที่เป็นลำตัวเรียก capitulum นะ capitulum แล้วก็ส่วนที่เป็น stalk ส่วนที่เป็นก้านยาว pedicle ภาษาอังกฤษเนี่ยถึงแม้จะเป็น el นี่ไม่อ่าน ll นะอ่าน o o อย่างสอบ TOEFL ไม่ใช่สอบ TOEFL บางคนยัง TOEFL ไม่ได้นะคะ TOEFL pedicle muscle label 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 ที่คุณบอก label อ่ะไม่ใช่ต้องอ่าน label นักศึกษาอย่าลืม label ลงไปด้วยอย่างชี้ตรงนี้แล้วก็ เขียนว่า stalk อย่างเงี้ย label L A B E L แต่อ่าน L E ภาษาอังกฤษนี่มันต้องศึกษาให้ละเอียด นี่นักศึกษาดูไอ้ stalk หรือ pedicle เนี่ยก็หุ้มมาแล้วก็มายึดติดวัตถุ นะคะอันนี้เขาก็ติดต่อกัน มี plate ช่วยกันไอ้นี่เรียกอะไรเราไม่เอาเพราะว่าเยอะแยะไปหมดรู้แต่ว่าเขาก็จะมี plate ต่างๆมาต่อมาซับมาซ้อนกัน สวยมากสิ่งมีชีวิตในโลกนี้เราลองศึกษาแล้วเราจะแปลกใจมากว่าเขากว่าจะเป็นตัวนี้ตัวนั้นได้ไม่ได้ง่ายเลยนะคะ ทุกตัวมีความสำคัญทั้งหมด แล้วก็มี mandible มี maxilla พวกนี้เยอะแยะหมดแล้วก็ผ่านไป เนี่ยที่บอกคุณว่าเป็น hermaphrodite แหล่งอาศัยของที่นี่ แต่ก่อนอาจารย์เขียนหนังสือบอกแหล่งที่อาศัยตอนนี้อาจารย์เปลี่ยนหมายเป็นแหล่งอาศัย Lepas เป็นสัตว์ที่ยึดติดกับวัตถุ นะคะโดยอะไรลอยมาก็ติดก็เกาะติดเลย มีสะบ้ามาลอยมามีขอนไม้ มี อะไรมาเขาเกาะได้เขาเกาะไว้ก่อนแล้วเขาก็เติบโตได้ บางทีขอนไม้ยาวๆลอยอยู่ชายหาดก็ Lepas เต็มเลย นะคะเต็มเลยแล้วเขาก็ลอยอย่างนั้นเขาก็อยู่อย่างนั้นจนน้ำมาก็พาเขาไปเขาจะไม่ตายเขาก็จะเก็บเอาไว้อันนี้ก็เหมือนกันอันนี้เกาะติดเลยอันนี้ไม่มีรากนะเขาเกาะยึดเกาะกับวัตถุเลยนี่เขาเปิดนะเขาหากินเนี่ย น่ารักออกเนี่ยเปิดออกมาหากินตรงส่วนนี้เราเรียกว่าอะไร ส่วนนี้หากิน ยืดออกมาเรียก cirri cirri ยืดออกมาโผล่หาแล้วเดี๋ยวก็ยึดกลับ Balanus เราเรียกว่า rock barnacle ไม่มี stalk นะคะ เป็นพวกนี้เป็นพวก sessile barnacle อยู่กับที่ทั้งนั้น พวกนี้อยู่กับชอบอยู่กับหินตัวนี้เขาก็เป็นจีบจีบ เราจะเรียกว่าเพียงหินก็ได้เพียงภูเขาไฟแล้วแต่มันจะมีแล้วแต่ลักษณะของไอ้ ของเปลือกมันหมายถึงว่าของไอ้อะไรอะ ก็ไอ้ที่แบ่งออกเป็นชิ้นส่วนทั้งหลายเนี่ยนะครับ plate ต่างๆก็เปลือกนะแต่ว่าเวลาเรียกภาษาอังกฤษมันจะดีกว่าเป็น calcareous plate เป็นพวกแคลเซียม calcareous plate มี6ชิ้นนะคะ แต่ละชิ้นก็เราปล่อยไป เยอะมากระยางอกเรียกว่า thoracic นะ thorax แล้วก็เรียก thoracic legs แปลว่าขาตรงอกเนี่ยมี8คู่ยืดออกมานะคะเพื่อทำอะไรอย่างบอกคุณว่าระยางต่างๆมีหน้าที่เพราะนั้นตัวนี้ก็คือกวาดอาหารสิ่งมีชีวิตจะต้องรอดชีวิตเพราะนั้นต้องมี มือมีอะไรก็แล้วแต่ที่ออกมาจับอาหารได้ อันนี้ก็เป็น hermaphrodite เหมือนกัน ตัวอ่อนเป็น Nauplius larva อย่างที่บอกคุณว่าในทะเลเจอ Nauplius larva เราเลยเขียนว่าเป็น crustacean nauplii เราไม่บอกว่าเป็นของอะไรเพราะว่าไม่รู้นี่เราไม่ได้เลี้ยงเองมันลอยมาก็ Nauplius ทั้งนั้น Nauplius หลายตัวก็ nauplii แต่ว่าถ้าดูให้ลึกแล้ว Nauplius หน้าตาไม่เหมือนกันขนาด copepod ก็ Nauplius แต่ก็ต่างกัน นี้เราดูต่อ แล้วก็จะมีการลอกคราบพวกนี้เขาต้องมีการลอกคราบนะคะมี molting ได้รูปร่างของต่อมาจนกระทั่งได้ Cypris เกาะวัตถุไอ้ช่วงที่มันเกาะวัตถุนี้เลย spat เหมือนกับเวลาที่คุ้งกระเบนเนี่ยถ้าใครไปเห็นว่าเช้าๆมีคนถือกระป๋องหิ้วเดินมาเก็บ เก็บอะไรเก็บ spat ที่เขาเอาจะไปเอาไปเกาะกับซีเมนต์เกาะกับอะไรก็ได้แล้วมันก็โตบางทีเขาก็เอามาใส่ตะกร้าแล้วก็ปล่อยให้มันโตมันก็กินไอ้แพลงก์ตอนที่ลอยไปลอยมาเพราะฉะนั้นคนจะรู้จักแพลงก์ตอนมากกว่า benthos benthos เก็บยากกว่า แพลงก์ตอนคือล่องลอยอยู่ในน้ำใช่ไหม เนื้อหาแพลงก์คอย copepod เราเหมือนกันตัวเล็กแล้วก็เก็บยากกว่าแต่ว่ามีประโยชน์มากตรงที่ cycle เขาสั้นออกลูกมากแล้วก็เหมาะสำหรับสัตว์ตัวน้อยนะอันนี้ นะนี่หมายถึงอันนี้ barnacle spat คำว่า spat นี่ก็ในหอยจะใช้มากแต่อันนี้เขาเรียกอย่างนี้เราก็เรียกตาม แต่ว่ามันจะเผลอไปปุ๊บไปคิดเป็นหอยไป แต่ว่าไม่ใช่นี่อันนี้อาจารย์ก็ถ่ายรูปมาเหมือนกันนะพวกนี้เป็น sessile barnacle คือคำว่า sessile คือแปลว่าอะไรครับ ยืนอยู่กับที่เขาเกาะนิ่งอยู่กับที่นั่นแหละเกาะอยู่กับที่ อยู่กับก้อนหินเปลือกหอยในทะเลบริเวณน้ำทะเลที่ขึ้นลง น้ำทะเลขึ้นลงเลยว่า intertidal zone inter คือระหว่าง tidal ก็คือคลื่นกระแสคลื่นในพวกนี้ สัตว์พวกนี้จะยึดเกาะแน่น อันนี้ Sacculina นะ Sacculina เป็น ลักษณะของตัวเนี้ย นะอยู่กับปูเนี่ยอาศัยปูเป็นปรสิต เป็นปรสิตเราเรียกว่า root handed barnacle root handed อันนี้ก็ไม่สำคัญอะไรมากเพียงแต่ว่าเป็นก้อนๆมาอยู่ ตลอดชีวิตเลยเนี่ยนะมาอยู่ตรงไอ้ปู ได้อาหารจากปู การที่มันดูดซึมอาหารจากปูเนี่ยเราถือว่าเป็นปรสิต เป็นปรสิตนะคะ เรามาที่ตัวไซคลอปส์